ครับ อันนี้เป็นกระทงยักษ์บ้านกุจิกครับ กระทงยักษ์บ้านกุจิก ลอยมื้อใดก่อนเหรอ วันที่14วะ กระทงยักษ์บ้านกุจิกครับมื้อนี้ ยิ่งใหญ่ จัดงานยิ่งใหญ่ อะไรลูก เดี๋ยวพ่อไปดู พ่อไปดู เด็กๆจะไปใกล้น้ำเด้อ ครับ อันนี้พ่อทายกครับ ผู้เพิ่นดูแล ครับ หม่อมสุดหล่อ ครับผม อันนี้เป็นท่าลง ท่าลงครับ
กำลังทำเทียนแบบโบราณ เอามาพี่จักบาทเนี่ย
กำลัง เดี๋ยวก็สิไปละแม่ ครับ ตัวนี้ กำลังเริ่มเตรียมงานไว้ครับ เตรียมงานไว้ทันรอครับ มาเบิ่งเทียนโบราณบาดนี้ครับผม เทียนโบราณนี่ผมก็บ่เคยเห็นคือกันครับผม
ทำด้วยขวด
ครับ จากทีมงาน ว่ามันที่ว่าอันนี้เป็น
พระภิกษุสงฆ์สามเณร
มีเณรพร้อมบ่ บ่มีหม่อมบ่ ครับ อันนี้
หม่อมกับพระภิกษุคือกัน
อันนี้เป็นคนผู้นำครับ
คนผู้นำ
ไอทิศ
เทียนยุคเก่า
ลูกพี่ไงครับ
เทียนโบราณ เทียนโบราณ
อันไหนครับนี่
ทำเทียนโบราณ
ทำเทียนโบราณ เฮ็ดยังไงครับ เอายังไม่เฮ็ดครับ
เอา
เอาขวดเอ็มร้อย
ขวดเอ็มร้อย อันนี้บ่ครับ วิธีการนี่ครับ
ครับ
วิธีการใช้น้ำมัน
ไหนครับ เฮ็ดเบิ่งอย่างดูครับ จับยังมาจากอย่างดู
นี่ครับ
ต้องเฮ็ดเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ เพราะว่าบ่เคยพ้อครับ
อันนี้เป็นไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟนะครับผม
ไหนครับ ไฟ
เป็นไฟ นี่เป็นฝานะครับ เฮาก็เอากรรไกรหรือตะปูก็ได้ครับ มาเจาะรูก็เข้าไปก่อนนะครับ แล้ว
เดี๋ยวไป
เอาไฟนะครับ เอาไฟมาเข้าใส่ในรูตัวนี้นะครับ
ตะเกียงโบราณ
แล้วก็เอาน้ำมันเติมนะครับ เอาน้ำมันเติมเข้าใน
ไหนครับ วิธีการวิธีการครับ
นะครับ
กัดก็ได้ น้ำมันโซล่าก็ได้
ครับ เอาน้ำมันก๊าซก็ได้ น้ำมันโซล่าก็ได้นะครับ
โอเคครับ
แล้ววันนี้ก็เอาใส่ลงนะครับ เอาลงในขวดนี่นะครับ
โอ้ ได้ครับ ได้ครับ
นะครับ เอาลงในขวดเลยครับ แล้วก็ปิดฝาครับ บาดนี้ ปิดฝา เทลงมาจักหน่อย ให้น้ำมันไหลนะครับ แล้วก็จุดไฟเลยครับ
อันนี้คือ
ตลอดคืน
ครับ
เทียนโบราณบ่นี่
ครับ เทียนโบราณหรือตะเกียงนะครับ
หมดบ่เป็น
ครับ เบิดบ่เป็น
เบิดเป็นครับ คันน้ำมันมันเบิด
ครับ อันนี้เป็น
ครับ
หัวหน้าเยาวชนครับ เพิ่นลงมานะ ลงพื้นที่มาเฮ็ดกระทงซอยอาจารย์เพิ่นครับ ผมก็ลงมาเฮ็ดอยู่ส่วนหนึ่งครับ
<laughs>
ครับ เฮ็ดเต็มที่ เฮ็ดโครงสร้างไว้แล้ว ก็พอดียากงานในบ้านครับ ก็บ่ค่อยมีเวลามาดูแล ก็มาอัปเดต
รอวันที่สวยงามตอนกลางคืน
ครับผม
สวยงาม
เจอกันนะครับ วันที่
นะครับ 14 นะครับ
14
นะครับ
มากุดจิกครับ กุดจิกซิตี้ น่าท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบที่สุดใน
สิริสว่าง
โลก ครับผม เอานะครับ 2-3 นาทีพอดี งาม
ยามมื้อคืนมาเปิดไฟ
นี่ครับ นี่กำลังเริ่มแต่งครับ พิธีการกำลังเริ่ม โอ้ย บ่แม่นกำลังเริ่ม กำลังสิแต่งสถานที่ไว้ครับ
เปิดไฟมื้อคืนนี่ยัง
ครับ เบิ่งกลางคืน กลางคืนบ่รู้ผมสิมาอัปเดตบ่ ผมรออีกช่วงต่อไปครับ ตอนที่ 2 อัปเดตตอนกลางคืน ถ้ามีเวลาครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ